IUI IVF และ ICSI ต่างกันอย่างไร ทำวิธีไหนจะทำให้เรามีโอกาสสำเร็จกับการตั้งครรภ์มากที่สุดไปฟังกันเลยค่ะ IUI ก็คือวิธีการเลียนแบบการตั้งครรภ์ตามธรรมชาตินะคะ เราสามารถที่จะใส่สายเล็กๆเนี่ยเข้าไปส่งเชื้อให้ใกล้กับไข่มากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการตามธรรมชาตินะคะ โดยที่ผู้ชายที่เหมาะสมกับการทำ IUI ก็คือน้ำเชื้ออาจจะน้อย การเคลื่อนที่ไม่ดี ส่วนคุณผู้หญิงก็คือจะต้องมีท่อนำไข่ที่ดีอย่างน้อยๆ1ข้าง อายุไม่เกิน 35 ปี มีปัญหาเรื่องไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรือว่าปากมดลูกตีบแคบ โอกาสทำ IUI แล้วสำเร็จก็คือ 10-15% ค่ะ IVF ICSI เนี่ยหมอจะพูดรวมกันนะคะ โดยที่ IVF แล้วก็ ICSI เราจะต้องกระตุ้นไข่แล้วก็เก็บไข่ออกมาด้านนอกค่ะ หลังจากนั้น IVF เนี่ยจะใช้ไข่1ใบแล้วก็เอาเชื้ออสุจิเนี่ยมารุมในการเจาะไข่เองตามธรรมชาติ ส่วน ICSI เนี่ยเก็บไข่ออกมาแล้ว หมอจะเลือกอสุจิ1ตัวแล้วก็จะใช้เข็มเพื่อส่งทำให้มีการปฏิสนธิได้เลยค่ะ คนที่เหมาะสมกับการทำ IVF แล้วก็ ICSI นะคะ ผู้ชายก็คือน้ำเชื้อน้อยมาก การเคลื่อนที่ไม่ดี ส่วนคุณผู้หญิงก็คืออายุมากกว่า 35 ปีทำ IUI มาแล้วหลายรอบไม่สำเร็จนะคะ รวมไปถึงคนที่ต้องการที่จะตรวจคัดกรองทางพันธุกรรมก่อนใส่ตัวอ่อนค่ะ โอกาสความสำเร็จของการทำ IVF แล้วก็ ICSI เนี่ยก็คือประมาณ 60-75% เลยค่ะ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ